สวัสดีครับ F สิบสี่ Tomcat นี่คือเครื่องบินที่อยู่ในใจใครหลายคนนะครับ รวมถึงอิหร่านด้วย การเข้าประจำการ Tomcat ก็มีมาอย่างยาวนานในอิหร่านนะครับ แล้วก็อิหร่านก็ทำทุกวิถีทางที่จะรักษา Tomcat เอาไว้ให้ได้ ตลอดเวลาที่อิหร่านถูกคว่ำบาตรนะครับ Tomcat นี่แหละครับคือสุดยอดเครื่องบินรบของอิหร่านมาถึงปัจจุบัน แต่ว่าเวลาผ่านไปครับมาตรการการคว่ำบาตรจะสิ้นสุดลงไปแล้วนะครับ ในเดือนตุลาคมนี้ Tomcat จะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่ออิหร่านมีแผนซื้อเครื่องบินจากรัสเซียแล้วก็จีน เพื่อเข้ามาแทนที่เครื่องบินรุ่นเก่านะครับ หรือว่าจะปิดตำนาน F สิบสี่ Tomcat ฝูงสุดท้ายในโลกอย่างถาวร กองทัพอากาศของอิหร่านเป็นกองทัพอากาศแห่งเดียวในโลกที่ตอนนี้ยังประจำการ F สิบสี่ Tomcat อยู่นะครับ โดยอิหร่านได้ Tomcat มา เจ็ดสิบเก้า ลำในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เพื่อนำมาต้านทานมิก ยี่สิบห้า ของอิรักนะครับ แน่นอนว่าเป็นนโยบายของสหรัฐอเมริกาในช่วงนั้นนะครับ ที่ต้องการขายเครื่องบินให้กับชาติพันธมิตร ในสมัยก่อนนี่สหรัฐอเมริกากับอิหร่านนี่รักกันมากทีเดียวนะครับ เป็นพันธมิตรกัน อิหร่านเลือก F สิบสี่ Tomcat จริงๆในตอนนั้นมีตัวเลือกอีกตัวก็คือ F สิบห้า eagle นะครับ อิหร่านเลือก F สิบสี่ Tomcat ไม่ทราบว่ามันหล่อกว่าหรือยังไงไม่ทราบนะครับ สหรัฐอเมริกาเลยขาย F สิบห้า eagle ให้กับอิสราเอลแล้วก็ซาอุดี และแน่นอน F สิบสี่ Tomcat ของอิหร่านมาพร้อมกับ aim-54 phoenix นับว่าเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลที่สร้างชื่อให้กับ F สิบสี่ Tomcat ของอิหร่านนะครับ F สิบสี่ Tomcat ของอิหร่านนี่สามารถคว่ำเครื่องบินของอิรักไปได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ลำ และก็เสียเครื่องบินไปแค่ สาม ลำเท่านั้นนะครับ และ F สิบสี่ Tomcat ก็เป็นเครื่องบินที่มีความสามารถมากที่สุดเท่าที่อิหร่านเคยมีมานะครับ แต่ว่าช่วงหลังมาการคว่ำบาตรนะครับ จากการขาดอะไหล่ทำให้ F สิบสี่ ของอิหร่านบินได้ไม่กี่ลำเท่านั้นนะครับ และเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ มาตรการการคว่ำบาตรของอิหร่านจะสิ้นสุดลง จะทำให้อิหร่านเนี่ยสามารถซื้ออาวุธได้ และแน่นอนอิหร่านต้องการเครื่องบินนะครับ แล้วก็มีแผนการซื้อจากทางรัสเซียและก็จีน หลายคนคงคิดว่าจบเกมแล้วละครับ F สิบสี่ Tomcat เพราะว่าอิหร่านได้เครื่องบินใหม่แล้ว แต่ผิดคาดนะครับ ผู้สังเกตการณ์บอกว่าเริ่มเห็น F สิบสี่ Tomcat มากขึ้นเรื่อยๆ ในกองทัพอากาศของอิหร่าน เนื่องจากเทคโนโลยีการพิมพ์สามมิตินั่นเอง ทำให้อิหร่านสามารถผลิตชิ้นส่วนได้ง่ายขึ้น และ F สิบสี่ Tomcat ก็ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง และแน่นอนครับ ต่อให้อิหร่านจะซื้อเครื่องบินใหม่ แต่ว่า F สิบสี่ Tomcat ก็ยังอยู่ในกองทัพของอิหร่านต่อไป แล้วก็จะเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ จากการสัมภาษณ์นักบินของอิหร่านนะครับ นักบินนี่ชื่นชมขีปนาวุธของ F สิบสี่ Tomcat มาก ที่สามารถทำลายศัตรูได้เกือบ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ และในการต่อสู้ระยะประชิด F สิบสี่ ก็ทำได้ดีแบบเหลือเชื่อ F สิบสี่ สามารถหามุมในการโจมตีได้เร็วนะครับ มีการควบคุมที่ดีแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น แน่นอนว่าอิหร่านยังไว้ใจ F สิบสี่ Tomcat แล้วก็มีการปรับปรุงอัปเกรดตลอดเวลาครับ ให้ทันสมัยมากขึ้น ต้นทุนในการดูแลต่ำมากนะครับ เพราะว่าค่าแรงต่ำผลิตอะไหล่เองทำให้อิหร่านยังรักษา F สิบสี่ Tomcat ไว้ได้ ส่วนสหรัฐอเมริกานี่ปลดประจำการ F สิบสี่ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ อิหร่านปรับปรุงระบบแล้วก็ขีปนาวุธจาก aim-54 phoenix นะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นเฟกอร์ เก้าสิบ ซึ่งมีพิสัยการยิงถึง สามร้อย กิโลเมตรทีเดียวนะครับ อันนี้ไม่ทราบว่าจริงไหม แต่ว่ารูปร่างก็ยังอยู่บนพื้นฐานของ aim-54 phoenix อันนี้ก็เป็นข่าวมาว่าถึงแม้ว่าจะได้เครื่องบินใหม่นะครับ อิหร่านก็ยังจะคงรักษา F สิบสี่ Tomcat ไว้เหมือนเดิมไม่ปลดประจำการแน่ๆนะครับ ก็ยังพอที่จะทำให้เราเห็น F สิบสี่ Tomcat กันอยู่บ้างนะครับ วันนี้ก็มีอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจคือ f-3 ของญี่ปุ่นครับ หลังจากที่ญี่ปุ่นตัดสินใจจะพัฒนาเครื่องบินสเตลท์ในประเทศนะครับ โดยไม่รับความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็อังกฤษ และมีข่าวว่าญี่ปุ่นมีแผนจะขายให้กับต่างประเทศด้วยน่าสนใจทีเดียวนะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยขอซื้อ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor แต่ว่าไม่ได้นะครับ แล้วก็รอความช่วยเหลือในการสร้างเครื่องบินสเตลท์ในประเทศจากทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็อังกฤษ แต่มันก็ไม่มีความคืบหน้า จนในที่สุดญี่ปุ่นประกาศที่จะพัฒนาด้วยตัวเองนะครับ โดยจะเป็นเครื่องยนต์คู่ ราคาถูก เน้นการโจมตีเป็นหลักนะครับ แล้วก็คาดว่าจะเข้าประจำการในญี่ปุ่นในปี สองพันสามสิบ เพื่อคานอำนาจกับ เจ ยี่สิบ ของจีนแล้วก็ มิก สี่สิบเอ็ด ของรัสเซียนะครับ แน่นอนว่าตลาดส่งออกของญี่ปุ่นก็จะเป็นประเทศที่ใช้ F สิบห้า eagle อยู่ก่อน อย่างเช่นสิงคโปร์แล้วก็ซาอุดีนะครับ ในการพัฒนาเครื่องบินสเตลท์แบบนี้นะครับ จะทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยมีอิสระในการส่งออกตามที่ต้องการนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจมากทีเดียวสำหรับเครื่องบินสเตลท์ของญี่ปุ่นที่สามารถจะส่งขายออกต่างประเทศได้นะครับ อันนี้เราก็ไม่ทราบว่าเรายังพอจะมีสิทธิ์อยู่ไหมนะครับ